สวัสดีครับ พบกับ Crazy Movie ช่องบ้าหนัง วันนี้จะมาสปอยยับๆกันเหมือนเดิมนะครับ กับภาพยนตร์ที่มีชื่อเรื่องว่าโกงพลิกเกม เป็นภาพยนตร์ไทยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เด็กติดเกม สี่ คนที่วันหนึ่งได้กลายเป็นลูกน้องคนสนิทของบอส แต่แล้ววันหนึ่งบอสได้เสียชีวิตอย่างกระทันหัน พวกเขาคิดแผนการที่จะเปลี่ยนเกมชีวิตของพวกเขาทั้งสี่คนไปตลอดกาล เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไง ไปรับชมกันได้เลยนะครับ กลุ่มวัยรุ่นสี่คนที่ทำงานผิดกฎหมาย มีตีเป็นหัวหน้าแก๊ง คนนี้ชื่อคิดนะครับ เป็นนักวางแผน และมีซิมกับตึกเป็นคนลงมือ พวกเขาวางแผนปล้นของจากทัวร์นักท่องเที่ยวจีน ตีฉกป้ายทัวร์ส่งต่อให้คิด แล้วแฝงตัวเข้าไปในกลุ่ม พร้อมกระเป๋าสองใบที่มีซิมกับตึกแอบอยู่ เพื่อขโมยของออกมา พวกเขาทำสำเร็จอย่างง่ายดายนะครับ เพียงเวลาแค่ เก้านาที สี่สิบห้า วินาที พวกเขาทั้งสี่คนยังทำงานให้กับนักเลงที่ชื่อว่าพี่โชค พี่โชคจะทำงานที่เรียกว่าเก็บเหรียญ เก็บเหรียญก็คือเก็บเงินจากแก๊งต่างๆแล้วส่งต่อให้บอส คนเก็บเงินจะมีเหรียญห้อยเอาไว้ เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นตัวแทนของบอสใหญ่ บอสคือคนที่คอยเคลียร์เส้นทางผิดกฎหมายให้พวกแก๊ง และเคลียร์ปัญหาต่างๆให้ พี่โชคไปเก็บเงินกับแก๊งจอนนี่ ลูกน้องจอนนี่ส่งเงินให้กับบอสไม่ครบนะครับ และยังไปดูถูกบอสด้วย ทำให้พี่โชคโมโห เอาขาไก่ยัดปากแล้วซัดไม่ยั้ง ตีต้องเข้ามาห้ามและรีบพาพี่โชคออกมา พวกเขากลับมาพบบอส บอสได้รับโทรศัพท์ว่าคนที่พี่โชคต่อยเนี่ยมันตายแล้ว บอสบอกว่าจะเคลียร์เรื่องให้ บอสยื่นเงินให้พี่โชคแล้วบอกว่าเมียมึงพอใช้ไหมถ้ามึงไม่อยู่ บอสยิงพี่โชคทิ้งนะครับ เพื่อเคลียร์เรื่องให้ พวกตีคิดซิมและตึกตกใจที่เห็นพี่โชคถูกยิง บอสบอกมันเป็นกฎ ถ้าจ่ายก็ไม่เจ็บ ถ้าอยากเจ็บก็ไม่จบ ถ้าอยากจบบอสจะจบเรื่องเอง แล้วให้เหรียญกับตีรับหน้าที่เก็บเหรียญแทนพี่โชค ตีเจอน้องสาวพาแฟนมาที่ห้อง ทำให้ทั้งคู่ทะเลาะกันนะครับ น้องสาวเลยหนีออกไปกับแฟน ทำให้ตีเสียใจที่ดูแลน้องสาวไม่ดี บอสได้ให้พวกเขาเริ่มงานกันแล้ว หน้าที่ของตีและชาวแก๊งคือไปเก็บเหรียญจากพวกแก๊งพวกนี้ แก๊งคิมทำธุรกิจลามก แก๊งชาลิฟทำธุรกิจบ่อนพนัน แก๊งเจเดนทำธุรกิจปลอมแปลงเอกสาร แก๊งมุลเลอร์ทำธุรกิจหาเมียเช่าให้ฝรั่ง และแก๊งที่แสบที่สุด แก๊งจาขอบทำธุรกิจเถื่อนทุกอย่างที่มี เมื่อแก๊งต่างๆมีปัญหากันจะต้องนัดมาเคลียร์ และทุกเรื่องจะต้องจบลงที่สถานที่นี้เท่านั้นนะครับ จาขอบมีแผนที่จะลุกล้ำเขตแดนของแก๊งอื่นๆ แต่บอสก็ได้ห้ามเอาไว้ แก๊งจอนนี่ที่เพิ่งออกมาจากคุก แก๊งที่พี่โชคเพิ่งไปมีเรื่องในตอนแรกนั่นครับ ได้มาร่วมประชุมด้วย จอนนี่กับจาขอบไม่ถูกกันอย่างมาก เพราะพวกเขาต่างอยากฮุบกิจการของอีกฝ่าย พวกตีมาเก็บเหรียญเป็นครั้งแรกก็ไม่ค่อยมีใครเชื่อว่าเด็กอย่างพวกแกเนี่ยบอสจะให้มาทำหน้าที่นี้อย่างนั้นเหรอพี่คนนี้บอกให้คิมเก็บบุหรี่ที่หล่นให้หน่อยพี่คนนี้ก็มองก้นคิมแปลกๆเลยจะโทรถามบอสให้แน่ใจว่าส่งพวกตีมาจริงๆอย่างนั้นเหรอ ตีเลยขึ้นนะครับกระโดดเตะว่าไม่ต้องโทร พี่คนนี้ถึงกับแต๋วแตกอีดอกมึงเตะกูทำไมเนี่ย ตีข่มพวกนี้จนอยู่นะครับจนเก็บเงินมาเรียบร้อย ทางด้านบอสกำลังเสพสุขอย่างเมามันจนหัวใจวายตาย พวกตีเข้ามาเห็นพอดีจับผู้หญิงที่เห็นบอสตายขังเอาไว้ก่อน คิดมีความคิดขึ้นมาว่าไม่มีใครรู้ว่าบอสตายและบอสก็ไม่มีญาติด้วยจึงคิดสวมรอยเป็นบอสพวกเขาตกลงร่วมมือกันคิดบอกมีวิธีจัดการขั้นแรกเอาศพบอสไปทิ้งขั้นตอนต่อไปศึกษาข้อมูลว่าบอสทำอะไรและคิดอะไรอยู่ ซิมฝึกปลอมเสียงของบอส ตึกพยายามเจาะตู้เซฟจนเปิดได้สำเร็จดีใจกันใหญ่ตีได้เจอกับจอยนะครับสาวที่เคยแอบชอบกำลังถูกผู้ชายลวนลามเลยเข้าไปช่วยพาซ้อนมอเตอร์ไซค์ออกมาได้ จอยก็ขอบใจตีที่ช่วยเมื่อกี้นะ จอยก็ดูชอบตีนะครับทั้งคู่ก็ปิ๊งปิ๊งกันแต่จอยเป็นน้องสาวของจอนนี่ จอนนี่เลยสั่งให้ลูกน้องมาเล่นงานไอ้คนที่ทำลายน้องสาวซะยับแต่จอยก็ไม่ชอบจอนนี่เท่าไหร่นะครับที่จอนนี่ทำงานผิดกฎหมายน้องสาวของตีกับแฟนไปยืมเงินพวกจาขอบมาไม่มีปัญญาใช้จึงถูกพวกจาขอบจัดการตียังไม่รู้เรื่องนะครับ คิดนึกขึ้นมาได้ว่าได้เวลาจ่ายส่วยให้นายใหญ่แล้ว นายใหญ่ก็คือคนที่คุมบอสขึ้นไปอีกที นายใหญ่โทรมาหาบอสพอดีว่ามีนัดกันวันนี้อย่าลืมนะ ซิมเผลอรับสายจึงโดนลุมเบิร์ดกะโหลกซะ ตีกับคิดนำเงินไปส่งให้นายใหญ่นะครับ ก่อนเข้าไปเจอพี่เสกให้ใส่แมสล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อน เมื่อไปเจอนายใหญ่นี่หน้าคุ้นๆมันลุงแถวบ้านเลยนะครับนายใหญ่โมโหทำไมเอาแบงค์ย่อยมาที่หลังเอาแบงค์พันมานะ เลยให้ตีกับคิดแก้ผ้าลงมาแช่น้ำด้วยกันเลย แต่จริงๆไม่มีอะไรนะครับนายใหญ่แค่ล้อเล่น ตียังเก็บเงินตามแก๊งต่างๆเป็นปกติแต่ก็เริ่มมีคนสงสัยนะครับว่าไม่เจอหน้าบอสเลยพักนี้ คิดจึงมีความคิดว่าจะต้องเปลี่ยนวิธีเก็บส่วยตามแก๊งสมัยลดการเจอหน้ากันจะได้ไม่มีใครสงสัยว่าบอสไม่อยู่ จะต้องสร้างวิธีขึ้นมาเอง คิดไปลงคอร์สเรียนเสริมแถมได้สาวอีกด้วย คิดมีวิธีใหม่คือสร้างเกมขึ้นมาแล้วใช้ ยู เอส บี ที่เปรียบเสมือน password เข้าเกมต่อกับมือถือมีโหมดลับที่เข้าได้เฉพาะชาวแก๊ง ชำระเงินผ่านตัวละครที่สร้างเอาไว้นะครับเป็นตัวแทนของชาวแก๊ง โดยไม่ต้องเจอหน้ากันพวกแก๊งก็ชอบวิธีนี้กันด้วยพวกตีฉลองกันใหญ่ที่วิธีนี้มันได้ผล ทางด้านจอห์นนี่แอบมาพบกับอีวานน้องของจาขอบที่บ่อจระเข้เพื่อต่อรองให้อีวานทรยศจาขอบนะครับแต่อีวานปฏิเสธอีวานจึงโดนทำให้ตกบ่อจระเข้ อีวานไม่รอด พวกตีได้ข่าวว่าอีวานเกิดอุบัติเหตุตกบ่อจระเข้ตาย พวกเขาไม่เชื่อกันนะครับว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆจาขอบส่งข้อความเชิญบอสไปร่วมงานศพน้องด้วยพวกเขาบอกซวยแล้วว่ะเอายังไงดี คิดมีทางออกแล้วนะครับบอกไปก็ไป ตีกับคิดมาร่วมงานศพ จาขอบถามเมื่อไหร่บอสจะมาตึกขับรถของบอสนะครับมีซิมนั่งอยู่ด้านหลัง ซิมโทรหาจาขอบแกล้งทำเลียนเสียงบอสบอกว่าไม่สบายแบบไม่สบายมากแต่กำลังจะถึงงานแล้วจาขอบเห็นว่าบอสไม่สบายหนักงั้นไม่ต้องมาก็ได้ซิมก็ดีใจแผนการสำเร็จ ตึกเปิดกระจกรถลงจาขอบโทรมาอีกครั้งถามว่าบอสกลับหรือยัง ลูกน้องจาขอบมาเยี่ยวตรงนั้นพอดีเลยเห็นความจริงเข้านะครับตึกกับซิมจึงวิ่งตามไปถือไขควงไปด้วย ซิมได้เอาไขควงแทงลูกน้องของจาขอบจนตายซิมช็อกไปเลย ส่วนศพลูกน้องของจาขอบตีเป็นคนจัดการให้ ตีออกไปเที่ยวกับจอยถึงรู้ว่าจอยเป็นน้องสาวของจอนนี่ก็ตาม ก็ไม่กลัวนะครับที่จะคบกันตีจึงโดนจอนนี่เข้าไปสั่งสอนตีคือคนที่ชี้ตัวจอนนี่ให้ตำรวจจับแถมยังจะมาคบกับน้องสาวอีกจอนนี่ตัดนิ้วก้อยของตีทิ้งแล้วบอกอย่ามายุ่งกับน้องกูอีก ตีก็มาเห็นข่าวน้องตัวเองถูกแฟนยิงดับเสียชีวิตอีก ตีช็อกไปเลยวันต่อมาระบบจัดเก็บเงินเป็นไปได้สวยทุกคนเอาเงินไปทำสิ่งที่ตัวเองรัก ซิมเอาเงินไปให้แม่แล้วก็เที่ยวสาวๆ ตึกเอาเงินไปให้พี่ชายพร้อมถอยรถใหม่ คิดไปล่องเรือยอชต์กับแฟน แต่ตีเอาเงินไปเหมาไอติมเลี้ยงเพื่อนที่โรงเรียนของจอย ทั้งคู่ in love จนจอยชวนตีหนีไปด้วยกันไหม ไปอยู่ที่เงียบๆไม่มีใครรู้จัก จอนนี่รู้ว่าตียังแอบคบกับจอยอยู่นะครับเลยสั่งให้ลูกน้องจัดการแล้วพาจอยกลับมาทั้งคู่กำลังขับมอเตอร์ไซค์มีรถตู้มาชนแล้วพาจอยขึ้นรถไปลูกน้องของจอนนี่จะมาเก็บจาขอบแต่จาขอบรู้ทันเอาหมูมาวางหลอกแทนลูกน้องของจอนนี่ถูกจาขอบจัดการจาขอบลากศพของลูกน้องกลับมาให้จอนนี่ถึงที่บ้านจอนนี่กลัวจาขอบเป็นอย่างมากจนยอมยกเขตแดนตัวเองให้จาขอบไปเกือบหมดตีมาเจอเอกสารยืมเงินของน้องสาวที่ไปทำไว้กับจาขอบนะครับตีจึงรู้ว่าที่น้องสาวตายเพราะจาขอบแน่ๆตีเลยไปโวยวายที่งานประชุมคิดเลยจับตีขังไว้ในตู้เซฟเพื่อสงบสติอารมณ์จอนนี่ตามมาที่รังของบอสนะครับถามว่าบอสอยู่ไหน ค้นหาจนทั่วไปเจอศพบอสอยู่ในถังไวน์วันที่บอสตายซิมไม่ได้เอาศพไปฝังเพราะวันนั้นกลัวจะมีคนเห็นเลยเอาศพขึ้นมาข้างบนซิมอาสาจัดการให้แต่เอาศพไปแช่ถังไวน์แทนพวกเขาถูกจอนนี่มาขังไว้ที่บนดาดฟ้าเรือนะครับตีบอกพวกเราพิสูจน์ได้ว่าเราไม่ได้ฆ่าบอสแก้หัวใจวายเองให้ผู้หญิงคนนั้นมาเป็นพยานก็ได้แต่คิดบอกว่าผู้หญิงที่อยู่กับบอสวันนั้นตายแล้วตอนที่ไปส่งคิดให้ซิมฆ่าผู้หญิงคนนั้นเธอได้ยินเข้าเลยกระโดดรถหนีลงมาชนหินตาย ตึกงัดกุญแจเลยหนีออกมากันได้ชาวแก๊งคิดว่าถ้าหนีต่อไปไม่รอดแน่ๆ พวกเขาเลยโทรหลอกให้จาขอบมาหาในรถนะครับและลุมแทงจาขอบจนยับ แต่ซิมก็โดนจาขอบแทงไปที่คอด้วยซิมไม่รอดพวกเขาเผาร่างของซิมไปกับรถ พวกตีเอาชิ้นส่วนร่างของจาขอบส่งให้ทุกแก๊ง ตีคิดและตึกถูกจับมาลงโทษพวกเขาบอกว่าถ้าเป็นคนอื่นจะมีคนกล้าจัดการกับจาขอบเหมือนพวกเขาไหม ตีหวังว่าจะรอดนะครับถ้าจัดการจาขอบแทนชาวแก๊งมีโทรศัพท์มาจากนายใหญ่บอกให้ปล่อยพวกตีไปนายใหญ่ชอบระบบที่พวกเขาคิดขึ้นนะครับและให้กลับไปทำหน้าที่ตามเดิมเพราะตีเอาข้อมูลที่แก๊งจาขอบทำงานลับหลังนายใหญ่ไปให้นายใหญ่จึงสั่งให้ปล่อยพวกเขา เรื่องราวก็ผ่านไปแต่เรื่องตีกับจอนนี่ยังไม่จบนะครับ จอนนี่จับตีมาถ่วงน้ำถามว่าน้องสาวอยู่ที่ไหนเพราะวันนั้นที่รถตู้จับตัวไปมีคนไปเจออยู่ก้นเหวไม่มีใครอยู่ในรถแล้วไม่มีใครเจอน้องสาวกูอีกตีบอกไม่รู้เรื่องจอนนี่เลยถีบตีลงน้ำไปที่นิ้วก้อยของตีมีที่ส่งสัญญาณบอกตำแหน่งเอาไว้จอยเลยมาช่วยตีขึ้นมาจากน้ำได้ทันนะครับ ทั้งหมดมันคือแผนที่ตีกับจอยวางเอาไว้แต่แรกเพื่อหลอกให้จอนนี่คิดว่าจอยตายไปแล้ว รถตู้ที่จับจอยไปก็คือซิมกับตึกนั่นเอง แล้วตีก็หลอกให้จอนนี่ลงมือฆ่าเขา แล้วทั้งคู่ก็ไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เรื่องราวยังไม่จบจอนนี่มาพบบิ๊กตู่หรือนายใหญ่บอกว่าผมให้นายได้มากกว่าเด็กพวกนั้นอีกแต่นายใหญ่ไม่เล่นด้วยนะครับนายใหญ่บอกมึงไม่ใช่พวกกูแล้วคิดกับตึกก็เดินเข้ามา จอนนี่หน้าจ่อยไปเลยนะครับ แล้วหนังก็จบแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับโกงพลิกเกม ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่อง Crazy Movie ช่องบ้าหนังกันด้วยนะครับ